สวัสดีชาวสิงห์ค่ะดวงความรักประจำวันที่ 30 นะคะมกราคมนะ คุณได้ไพ่ Page of Swords นะคะ ส่วนเขานะคะเป็นอัศวินถือเหรียญนะคะ ก็ไพ่ตั้งตรงทั้งคู่นะคะ วันนี้นะคะคุณทั้งคู่ก็น่าที่จะได้ปรับความเข้าใจนะคะ ถ้าเกิดว่ามีปัญหากันมาก่อนหน้านี้นะคะ ตัวคุณสิงห์เองก็มีแนวโน้มนะคะที่อยากที่จะให้ความหวังในความสัมพันธ์มันเกิดมีขึ้นอีกครั้งหนึ่งการให้โอกาสกันนะคะ แล้วก็มองโลกในแง่บวก แฟนคุณก็มีoffer ที่ดีนะคะ ความรักที่มั่นคงมาให้คุณเช่นเดียวกันนะคะ มีพลังงาน you are ready นะคะ แล้วก็ give your relationship a chance ด้วยนะคะ ก็ขึ้นมาตอกย้ำว่าแนวโน้มทิศทางความสัมพันธ์ในวันนี้มันจะมีแต่เรื่องดีๆนะคะ ยิ่งถ้าใครไม่ได้มีปัญหาอะไรกันอยู่แล้วเนี่ยนะคะ ยิ่งจะทำให้ความสัมพันธ์นั้นดีขึ้นนะคะ เพราะว่ามีการมองโลกในแง่บวกทั้งคู่ ถ้าคุณอยากจะทำอะไรร่วมกันนะคะ ก็ตัดสินใจลงมือทำได้เลยในวันนี้นะคะ จะประสบความสำเร็จนะ อย่างไรก็ตามการที่จะประสบความสำเร็จเนี่ยมันจะค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะ ก็คือเหมือนเป็นการให้โอกาสตัวเองให้โอกาสแฟนนะคะ ได้ทำในสิ่งที่ดีนะคะ เพื่อความสัมพันธ์นะคะ